วันนี้นะครับปปช.ได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสนช.นะครับ 28 คน พบว่าคนที่มีทรัพย์สินมากที่สุดนะครับมีมากถึง 1,499 ล้านบาทครับ วันนี้นะครับที่สำนักงานคณะกรรมการปปช.สนามบินน้ำมีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสมาชิกสนช. 28 คนครับที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเพิ่มเติมเมื่อวันที่ 2 และ 9 ตุลาคมที่ผ่านมาพบว่าสมาชิกสนช.ที่มีทรัพย์สินมากที่สุดนะครับในการเปิดเผยครั้งนี้คือนายฉัตรชัย ปิยะสมบัติกุลอดีตกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีทรัพย์สินจำนวน 1,499,763,500 บาทไม่มีหนี้สินนะครับ รองลงมาคือนายอนุมัติ อาหมัดอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสงขลาครับมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินจำนวน 337,842,900 บาทนะครับมีหนี้สินจำนวน 35,350 บาท นายมหันนพเดชวิทักษ์อดีตสมาชิกวุฒิสภาแบบสรรหามีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินจำนวน 230,166,000 บาทครับมีหนี้สิน 312,400 บาท ส่วนผู้ที่มีทรัพย์สินน้อยที่สุดในการเปิดเผยครั้งนี้นะครับคือนายโกศลเพชรสุวรรณอดีตนายกสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินจำนวน 2,347,600 บาทโดยไม่มีหนี้สินครับ